สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่เขียนขึ้นเพื่อใช้ประกอบการเขียนอักษรในภาษาใดภาษาหนึ่งนะคะ เพื่อประโยชน์ในการแบ่งวรรคตอน มักจะไม่เกี่ยวกับระบบเสียงใดๆทั้งสิ้น ในแต่ละภาษาจะมีเครื่องหมายวรรคตอนที่ต่างๆกัน และมีกฎเกณฑ์การใช้ที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งผู้ใช้ภาษานั้นจะต้องทราบและใช้ตามกฎที่ปฏิบัติกันมา เพื่อให้มีความเข้าใจในการใช้ภาษาไปในทางเดียวกันนั่นเองค่ะ เครื่องหมายที่สำคัญนะคะ หนึ่ง มหภาค เป็นเครื่องหมายรูปจุดนะคะ มีวิธีใช้ดังนี้ ใช้เขียนหลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นคำย่อ เช่น พุทธศักราช ใช้พอจุดสจุดนะคะ ใช้เขียนตำแหน่งแสดงจุดทศนิยม เช่น เก้านาฬิกาสามสิบนาที ใช้เขียนหลังตัวเลขกำกับข้อย่อย เช่น หนึ่งจุดสองจุดสามจุด สอง จุลภาค มีวิธีใช้ดังนี้ ใช้เขียนคั่นคำเพื่อแยกข้อความออกจากกัน เช่น ผลไม้หลากชนิด เช่น มะม่วง มังคุด ละมุด ลำไย ใช้คั่นตัวเลข เช่น หนึ่งพันสองร้อย บาท สาม ปรัศนี คือเครื่องหมายคำถาม ใช้เขียนหลังประโยคคำถาม เช่น เธอจะไปไหน สี่ นักขลิขิต คือเครื่องหมายวงเล็บ ใช้เขียนคร่อมข้อความเพื่ออธิบายคำที่อยู่ข้างหน้า เช่น พระเนตร วงเล็บ ตา ห้า อัศเจรีย์ คือเครื่องหมายตกใจ มีวิธีใช้ดังนี้ ใช้หลังคำอุทาน ใช้หลังคำเลียนเสียงธรรมชาติ หก อัญประกาศ เครื่องหมายคำพูด วิธีใช้คือ ใช้คร่อมข้อความที่ต้องการเน้น เช่น แม่บอกว่า ลูกต้องเป็นเด็กดี เพื่อเน้นข้อความให้เด่นชัดขึ้น เจ็ด บุพสัญญา เป็นเครื่องหมายละ มีวิธีการใช้ดังนี้ ใช้แทนคำหรือข้อความบรรทัดบน เพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำอีก เช่น มะม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มังคุดกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แปด สัญญประกาศ เครื่องหมายขีดเส้นใต้ ใช้ขีดใต้ข้อความเพื่อให้สังเกตเห็นได้ชัดเจน เช่น ฉันไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าปัจจัยสี่ เก้า ไปยานใหญ่ เป็นเครื่องหมายละข้อความ ใช้เขียนหลังข้อความที่ยังไม่จบ แสดงว่ายังมีข้อความประเภทเดียวกันอีกมาก เช่น บ้านฉันปลูกดอกไม้หลายชนิด เช่น มะลิ กุหลาบ ชบา และอื่นๆ สิบ ไปรยานน้อย เป็นเครื่องหมายละข้อความนั้นๆให้สั้นลง เช่น กรุงเทพ สิบเอ็ด ยัติภังค์ เป็นเครื่องหมายแยกพยางค์ เช่น สวรรคต สิบสอง ไม้ยมก ใช้เขียนหลังคำเพื่อออกเสียงซ้ำๆ เช่น ขาวขาว ดำดำ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันด้วยนะคะ เรามาตอบคำถามร่วมกันในใบงานที่สิบ เรื่องเครื่องหมายวรรคตอน ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่การใช้เครื่องหมายจุลภาค ตอบข้อคอควาย ใช้คำซ้ำๆ ข้อที่สอง ข้อใดใช้เครื่องหมายวรรคตอนไม่ถูกต้อง ตอบขอไข่ ข้อที่สาม กางเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ประโยคนี้ควรใช้เครื่องหมายวรรคตอนใด ตอบกอไก่ ปรัศนี สี่ ใช้ละข้อความบางส่วนหรือคำยาวๆ คือเครื่องหมายวรรคตอนใด ตอบ ข้ององู ไปยานน้อย ห้า ในสวนมีผลไม้มากมาย เช่น ละมุด พุทรา น้อยหน่า ฝรั่ง จากข้อความควรใช้เครื่องหมายวรรคตอนในข้อใด ตอบกอไก่ ไปยานใหญ่ หก ข้อใดใช้อักษรย่อผิด ตอบข้อคอควายนะคะ เจ็ด กทม จุดย่อมาจากคำว่าอะไร ตอบขอไข่ กรุงเทพมหานคร แปด อักษรย่อจะมีเครื่องหมายวรรคตอนใดกำกับอยู่ ตอบข้ององู มหัพภาคนะคะ เก้า ข้อใดอ่านผิด ตอบกอไก่นะคะ ต้องอ่านว่าวันหนึ่ง วันหนึ่ง ข้อสิบ ข้อใดใช้อักษรย่อได้ถูกต้อง ตอบข้อคอควายนะคะ ย่อมาจากคำว่าชั่วโมง